สวัสดีครับ ต้อนรับสู่พอดแคสต์ HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ องค์กรของท่านผู้ฟังมีการสื่อสารภายในองค์กรที่ดีมากน้อยแค่ไหนครับ ผมว่าเรื่องการสื่อสารเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราต่างก็มองว่ามันมีความสำคัญใช่ไหมฮะ แต่ในยุคนี้สมัยนี้ที่มีการสื่อสารกันตลอดเวลาทั่วทั้งโลกสามารถจะติดต่อกันได้เนี่ย แต่เชื่อไหมฮะว่ายังมีบางองค์กรที่มีปัญหาเรื่องของการสื่อสารกันภายในค่อนข้างเยอะ ทั้งๆที่เราก็มีเทคโนโลยีต่างๆนานาก้าวหน้าก้าวไกลกันมากนะครับ หลายองค์กรก็มีนะฮะแพลตฟอร์มเทคโนโลยีในการที่จะใช้ในการสื่อสารระหว่างกัน แต่กลับกลายเป็นว่าการสื่อสารภายในองค์กรมีปัญหาอยู่ตลอดเวลา ปัญหาเรื่องการสื่อสารภายในองค์กรนี้เป็นปัญหาที่เกิดแทบจะทุกแห่ง ผู้บริหารเองบางทีก็มองไม่เห็นเหมือนกันนะฮะว่ามันเป็นปัญหาบางคนแทบไม่รู้ตัวเลยนะฮะว่าองค์กรของเราอ่ะมันมีปัญหาเกี่ยวกับการสื่อสารขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ลองเช็คอาการดูก็ได้ครับว่าวันนี้บริษัทเราองค์กรเราอ่ะมีปัญหาเกี่ยวกับการสื่อสารกันหรือเปล่า ตัวแรกเลยนะครับคือลองถามพนักงานดูนะฮะว่าทุกวันนี้พนักงานส่วนใหญ่หรือทุกคนนะฮะทราบไหมว่าเป้าหมายที่แท้จริงขององค์กรอ่ะคืออะไร เคสนี้ผมมักจะถามเสมอถ้าบางองค์กรบอกว่าเรามีระบบการสื่อสารภายในที่ดีผมมักจะโยนคำถามแรกใส่พนักงานเลยว่าเป้าหมายของบริษัทคืออะไร บริษัทเราเกิดมาเพื่อทำอะไร รู้ไหมว่าธุรกิจของบริษัทคืออะไร แล้วปีนี้เราจะเน้นกลยุทธ์ทางด้านไหน ในการที่จะนำพาองค์กรไปสู่เป้าหมาย เชื่อไหมครับว่าถ้าระบบการสื่อสารไม่ก็ดี พนักงานบางคนก็นั่งอึ้งไปพักหนึ่ง บางคนก็พยายามจะตอบ บางคนก็พยายามหาคำตอบออกมา แล้วยิ่งไปกว่านั้นคำตอบก็จะออกมาแบบไปคนละทิศคนละทาง อันนี้แหละคือ เหตุแรกเลยนะครับ อาการแรกเลยที่เป็นตัวบ่งบอกเลยว่าระบบการสื่อสารภายในของเราไม่เคลียร์ไม่ชัดเจนมากพอ หรือแม้กระทั่งบางทีมีปัญหาเกิดขึ้นในองค์กรเนี่ยกลับกลายเป็นว่าพนักงานบางคนพอทราบปั๊บเนี่ยนะว่าองค์กรมีปัญหาแบบเนี้ยกำลังจะมีประเด็นใหม่ๆเข้ามาบางทีก็มีลูกค้าใหม่หรืออาจจะมีปัญหาบางส่วนที่ส่งผลกับตัวพนักงานบ้างนะครับ มันกลายเป็นข่าวลือทันทีว่าพอคนหนึ่งรู้ข่าว อีกคนนึงก็ไปบอกต่อ อีกคนนึงไปบอกต่อ มันก็ไปบวกอะเรื่องราวต่างๆนานาก็ถูกบวกเข้าไปบวกเข้าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งสุดท้ายข่าวลือนั้นนะมันกลายเป็นเรื่องราวที่มันผิดเพี้ยนไปจากข้อเท็จจริงทั้งหมด ซึ่งผู้บริหารเองก็ไม่ยอมที่จะมาสื่อสารเหมือนกันนะฮะบางเรื่องเนี่ย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะทำคือถ้ามันมีประเด็นเรื่องราวเหล่านี้เราก็เข้าไป action ต้องเข้าไปสื่อสารต้องเข้าไปเคลียร์เหมือนกันนะครับว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไง เพื่อไม่ให้เกิดความระส่ำระสายหรือว่าขวัญกำลังใจพนักงานมันแย่ลงไปกว่านี้ เพราะฉะนั้นการสื่อสารก็ควรจะ ต้องระวังในเรื่องของประเด็นข่าวลือด้วย ไม่งั้นแล้วมันจะมีปัญหาในการทำงานขึ้นมาทันที อีกประเด็นหนึ่งที่มีหลายแห่งเกิดขึ้นคือไม่รู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับองค์กรเลยนะฮะพนักงานบางคนไม่รู้เลยนะฮะว่าตอนนี้บริษัทมีการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆมาสู่ตลาด พอมีลูกค้าเข้ามาสอบถามว่าเอ๊ะตอนนี้มีสินค้าใหม่หรืออะไรออกมาหรือเปล่าก็บอกว่าไม่รู้เรื่องนะครับไม่รู้เลยว่ามีอะไรขึ้นมาเพราะฉะนั้นบางทีเคสแบบนี้ก็เกิดขึ้นจริงนะฮะลูกค้าก็งงว่าเห็นโฆษณาอยู่เต็มไปหมดเลยแต่พอโทรมาถามรายละเอียดกลับบอกว่าไม่รู้เรื่องบางทีโทรไปอีกฝ่ายหนึ่งก็ตอบอย่างหนึ่งโทรไปอีกที่หนึ่งก็ตอบอีกอย่างหนึ่งอีกสาขาหนึ่งก็บอกแบบหนึ่งไปอีกสาขาหนึ่งก็บอกอีกแบบหนึ่งคือสุดท้ายแล้วตกลงลูกค้าต้องเชื่อใครหรือนโยบายของบริษัทในเรื่องสินค้าหรือบริการตัวนี้มันเป็นยังไงถามใครก็ตอบไม่เหมือนกันไปหมดเคสนี้เจอบ่อยมากนะครับในแง่ของการให้บริการลูกค้าหรือกรณีที่มีสินค้าใหม่ออกมาเนี่ยผมว่าสาเหตุมันก็คือเราไม่สื่อถูกไหมฮะเราไม่สื่อสารให้มันชัดเจนมากพอไม่ย้ำมากพอบางองค์กรจะไปโทษพนักงานบอกว่าก็เขาไม่ฟังเขาไม่สนใจเองโอเคมันเป็นส่วนหนึ่งแต่ถ้าท่านย้ำมากพอให้เกิดความชัดเจนว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้นะแล้วก็กำหนดขึ้นมาเลยว่ามันเป็น KPI ที่เราจะต้องสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าให้ได้เนี่ยผมว่าพนักงานเขาก็ต้องรับสารเหล่านี้มาปรับแล้วก็มาให้คำตอบแก่ลูกค้าอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่มักจะเป็นอาการขององค์กรที่มีระบบการสื่อสารอาจจะยังไม่ดีพอนะครับ ตัวสุดท้ายที่มักจะเห็นอาการที่ระบบสื่อสารไม่ดีคือเรื่องของความขัดแย้งภายในองค์กร นะคนหนึ่งพูดหนึ่งอีกอย่างหนึ่งมีปัญหากันมีเรื่องของการบูลลี่กันมีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะด้วยความที่ไม่ชัดเจนของการทำงานบางอย่างซึ่งเราก็ไม่คุยกันนะถึงเวลาไอ้นี่สั่งคนนั้นก็สั่งตกลงแล้วผมจะฟังใครครับสิ่งเหล่านี้มันเป็นความขัดแย้งที่อยู่ข้างใน นะฮะหรือไม่ก็การที่พนักงานเข้าใจผิดซึ่งกันและกันแล้วก็ไม่มีคนมาช่วยให้เขาสื่อสารกันให้ได้ให้มันเรียกว่าราบรื่นในการทำงานเนี่ยสุดท้ายมันก็จะกลายเป็นคอนฟ lict เป็นข้อขัดแย้งเป็นความขัดแย้งที่ค่อนข้างจะค่อยๆรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆอันนี้มันเป็น สิ่งสำคัญมากๆนะฮะในการทำงานร่วมกันเพราะฉะนั้นการสื่อสารภายในที่เราเรียกว่า communication เนี่ยมันเป็นประเด็นพื้นฐานของบริษัทเลยนะครับที่เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการถ่ายทอดมีการสื่อมีการส่งแล้วก็มีสื่อกลางบางอย่างที่ทำให้พนักงานเข้าใจอย่างที่เราต้องการจะสื่อจริงๆ เพราะเคสพวกนี้เราต้องเรียนรู้เลยนะครับว่าคนเราเนี่ยมันจะมีภูมิหลังมีประสบการณ์เบื้องหลังเวลาเขารับรู้เรื่องราวอะไรต่างๆนานาเข้ามาบางทีเขาก็ใช้ภูมิหลังเขานั่นแหละตีความซึ่งสุดท้ายการสื่อสารมันก็จะเพี้ยนจากสิ่งที่เราต้องการจะสื่อดังนั้นคนที่จะสื่อก็ต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าผู้ที่รับสารไปเนี่ยเขาได้รับตรงกับสิ่งที่เราต้องการจะสื่อหรือเปล่า ดังนั้นในทุกวันนี้ที่มันมีความขัดแย้งมีปัญหาเกิดขึ้นกันไม่ว่าจะเป็นระดับประเทศนะฮะระดับองค์กรนะระดับพนักงานแต่ละคนเนี่ยความขัดแย้งพวกนี้มันคือมาจากเรื่องของ ความคิดที่ไม่ตรงกัน อาจจะมาจากการสื่อสารด้วยประโยคเดียวด้วยรูปภาพภาพเดียว พอสื่อออกไปปุ๊บต่างคนต่างก็ตีความกันเอง โดยที่ไม่ได้สนใจเลยว่าเจตนาจริงๆ ของภาพหรือของข้อความนั้นต้องการจะสื่ออะไรกันแน่ มันเลยเป็นที่มาไงฮะว่าทั้งๆที่ทั่วโลกเนี่ยเรื่องของเทคโนโลยีในแง่ของ communication มันมาแรงมาก แต่ทำไมคนเรายังคงทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน เพราะสุดท้ายมันก็คือเรื่องของการตีความนั่นแหละฮะ ดังนั้นการสื่อสารที่ดีคือเราต้องมั่นใจว่าเราอยากจะส่งอะไรออกไป แล้วผู้รับสารต้องตีความให้เหมือนกับเรา เพราะฉะนั้นถ้าเราทำได้ตามนี้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนโยบายบริษัทสินค้าใหม่นะครับ สิ่งที่มันเป็นข้อขัดแย้งระหว่างกันเนี่ย มันจะถูกแก้ไขได้ง่ายขึ้น ด้วยแค่เพียงระบบการสื่อสารที่ดีภายในบริษัทนั่นเอง วันนี้ก็ฝากประเด็นประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่ในตอนหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ